ครับผมวันนี้ก็มีสูตรพิชิตหลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าในงวดก่อนนะครับ ที่เข้าดีต่อเนื่องนะครับผมดังนั้นก็จะมาคำนวณไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นงวดใหม่นะครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ว่าสูตรนี้มันจะได้ตัวไหนนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม สูตรพิชิตหลักหน่วยบนนะครับผมหลัก10บนก็เข้าดีนะครับ หลักหน่วยบนมันก็ไปต่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมสูตรนี้คำนวณได้2578นะครับ ซึ่งตัวที่ผมคาดว่าน่าจะมาหลักหน่วยก็มาร์กไว้สีฟ้า2ตัวนี้นะแต่ว่า บังเอิญตัวเองไปชอบเลข5มากกว่าเลข8นะครับ ผมก็ คิดว่า5มันจะมาหลักหน่วยนะครับ ที่ไหนได้ตัวที่มาคือเลข8นะขีดไว้2ตัวมาทั้ง2ตัวนะครับ ดวงไม่มีนะครับ มันออก258ตัวที่เข้าหลักหน่วยคือเลขนี้นะครับ เลข8ผมดันไปชอบเลข5นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณกันใหม่เอาไว้ให้ดูว่ามันจะได้ตัวไหนในงวดหน้านะครับ สูตรนี้ ใช้หลักร้อยบน บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกแค่3หลัก ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวก3บวก2บวก1ไล่ลงมาเลยนะครับ ได้ตัวเด่น4ตัว เดี๋ยวดูงวดใหม่เลยเนาะ3 4 7 3 4 7 2 5 8 2ตัวล่าง8 3ตัวที่ใช้คำนวณก็ใช้ร้อยบน2ครั้ง บวกหน่วยล่าง นี่นะครับ แค่นี้ ก็ได้2บวก2บวก3 2 2เป็น4 4บวก3เป็น7ก็ได้เลข7ตัวแรก บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น10ก็ได้เลข0บวกเพิ่มไปอีก2ก็เป็น2บวกอีก1ก็เป็น3 7 0 2 3มีตัวเลขที่เข้าตากรรมการอีกแล้วเนาะวันนี้นะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะจำได้ไหมนะ ที่หลักหน่วยบนตัวเดียวที่ผมทำชนไว้นะครับ ผมก็มองเห็นแวบนึกขึ้นมาได้ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่เล่มนี้ โค้งสุดท้ายนะครับผมหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ที่ผมทำชนไว้2สูตรเห็นไหมครับงวดก่อนชนเลข8ตัวเดียวนะครับ หลักหน่วย เข้า258 งวดนี้นะครับงวดวันที่16สูตรทั้งสองสูตรตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ สูตร1ได้เลข0สูตร1ได้เลข1มันจะได้2ตัวคือ0กับ1 2ตัวนี้นะครับไม่รู้จะมาตัวไหนเหมือนกัน0กับ1เอาลองมาเทียบดูสูตรนี้นะสูตรพิชิตหน่วยบน นะครับเห็นหรือยังนะครับตัวเด่น เนาะ มันตรงกันที่เลข0นะครับผม ตรงกันที่เลข0น่าจะเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งแหละที่ผมว่านะ มาดูอีกสูตรที่ผมทำไว้นะหน่วยบน2ตัวมา1ตัว เห็นไหมครับงวดก่อน8กับ0เข้าที่เลข8งวดนี้0กับ2ตรงกันทั้ง3สูตรเลยนะครับผม ทั้ง3สูตรมีมติเสียงเป็นเอกฉันท์นะครับเลข0เด่นมากนะครับเด่นมากในตำแหน่งหลักหน่วยบน ในงวดที่จะถึงนี้อันนี้ผมแค่วิเคราะห์ แค่3สูตร4สูตรเท่านั้นนะครับยังไม่ได้รวบรวมทั้งหมดว่ามันจะมาจริงนะครับผมอันนี้แค่ ผมแค่คาดการไว้เล่นๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเห็นมันชนกันทั้ง3สูตรนะครับผม มันก็เป็นตัวเด่นที่ เด่นกว่าทุกตัวนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาจริงไหม ถ้าท่านผู้ชมเนาะเอาสูตรพิชิตหลักหน่วยบน จับคู่กับสูตรพิชิต10บน ก็น่าจะได้2ตัวบนตรงๆนะครับถึงแม้อาจจะมีหลายตัวหน่อยนะครับผมแต่มันก็เป็นชุดตรงที่เข้านะครับ เผื่อใครอยากได้หลายๆตัว <laughs> นะครับเป็นชุดตรงก็จับ10บนจับคู่กันเลยนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ เด่นมากนะงวดนี้เพราะว่าเลข0หน่วย แต่ไม่รู้จะมาไหมแค่นั้นแหละนะครับ คุณเพนบอก4774นะครับผม มันก็ จะมาทางไหนเนาะ ใครชอบตัวไหนก็พิจารณาเอาตามความชอบก็แล้วกันนะครับแต่ละท่านชอบตัวเลขไม่เหมือนกันตัวที่ชนบางครั้งใช่ว่ามันจะมานะครับตัวที่ชนบางครั้งมันก็ใช่ว่ามันจะมาบางครั้งมันก็อาจไปออกตัวที่ไม่ชน งวดที่ผ่านมาผมก็มาร์กไว้5กับ8ก็ดันไปเลือกเลข5นู่นนะเลข8ไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับดวงไม่มี ก็งวดนี้ก็แก้ตัวกันใหม่นะครับ3ตัวบนนี้ผมก็เล็งไว้อยู่นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนี่คือเล็งไว้แล้วตัวเดียวนะครับจะแก้ตัวที่งวดที่ผ่านมานี่ไปเล็งเลข1ไว้ผิดคาดนะครับออกเลข2งวดนี้เอาใหม่นะครับ ลองดูที่ว่ามัน จะไม่เข้าให้มันรู้ไปนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้นะครับผมหลักหน่วยมันก็เห็นตัวเด่นค่อนข้างชัดเจนแล้วแต่จะมาหรือเปล่าเราก็เข้าไปว่ากันในวันที่สลากออกอีกทีนะครับ ก็ดูไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ 100% นะว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ บางท่านบอก700เลยนะครับ700เพราะว่าสูตรวิ่งบนตัวเดียวของผมนะมันได้เลข4นะสูตรวิ่งบนตัวเดียว งวดก่อนได้เลข5นะ งวดนี้ได้เลข4ผมจำได้อยู่นะครับ อันนี้ได้0 หลักหน่วยถ้าจับใส่กันแล้วมันน่าจะมี0ละมี4นะครับ แต่วิ่งบนตัวเดียวนี่ไม่รู้มันจะมาหลักไหนนะครับมันเป็น เลขวิ่งบน เข้าได้ทั้ง3หลัก คุณสมภารบอก74นะครับ คุณเพนบอก58700นะครับก็ลองดูนะครับผมวันนี้จะเป็นตัวไหน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ